ติดต่อเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
คำถามเนี้ยเราจะเริ่มคลานขึ้นเตียงละ
อ่ะฮะ
พี่อยากจะถามสถิติการมีเซ็กแบบมาราธอนในหนึ่งวันน้องชมเคยมีเซ็กมากสุดกี่ครั้ง หน้าน้องแบงค์มากเลยอะ
นึกไม่ออกอีกนึกไม่ออก
ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนเนี่ยมีกี่รอบ
อือฮึ ช้อยแรกนะ สิบครั้งขึ้น ทั้งวันอ่ะก็พี่เอาทั้งวันอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
เออ
อืม
เอาทั้งวัน <laughs> ใช่เอาทั้งวัน
โอเคอ่ะช้อยที่สอง
หกเจ็ดครั้ง
คือเรานับครั้งเป๊ะๆไม่ได้แต่เอาเป็นหกเจ็ดครั้งหรือเกินสิบโอเคไม่หกเจ็ดครั้งก็เกินสิบโอเค
ประมาณ เป็นกูเสร็จไปโรงพยาบาลพอดีวันนั้นน่ะ <laughs> หกเจ็ดรอบ น่าจะไม่เกินสิบครั้งนะนะหกเจ็ดครั้งกูก็ว่าสุดๆแล้วล่ะทั้งวันน่ะ
ทางทีมงานเลือกหกเจ็ดครั้งนับสามหันมาหนึ่งสองสาม
นั่นไงเห็นป่ะ <laughs> บอกแล้วถ้าเกินสิบครั้ง มันต้องเป็นคนเซ็กจัดหรือหรือ
เฮ้ยมันมีพี่มี
มันมีแหละแต่ว่ามันคงไม่ได้เรียกว่าเซ็กจัดหรอกงั้นอ่ะ
ไม่คือจริงๆมันมีแต่มันส่วนน้อย
ข้าวใหม่ปลามันไงเคยเห็นปะ
อ่าเฮ้ยแต่เราหกเจ็ดครั้งถือว่าปกติมาตรฐานสำหรับเด็กวัยรุ่นนะแล้วถ้าให้มีตอนนี้ไหวไหมหกเจ็ดครั้งอะ
ไม่น่าจะไหวนะไม่น่าจะเกินสามอะพี่
ปัจจุบันนี่คือไม่ไหวนะฮะแต่คือเด็กๆก็ได้อยู่
ไม่น่าจะเกินสาม
โอเคกันรบกวนน้องชมถอดหนึ่งชิ้นครับผม
โอเคมา
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
ติดต่อเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
ถอดได้อีกกี่ชิ้นน่ะ
ไม่ได้แล้วพี่
ถอดไม่ได้แล้ว ถอดไปก็กางเกงในอ่ะพี่อาจจะออกได้หรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าถามถอดไม่ on air ได้ปะ
ไอ้เหี้ยน้องบอกเฮ้ยพี่ดูเองนี่หว่า
เดี๋ยวพี่ตัดแบบเก็บไปดูคนเดียวอ่ะไม่ on air แล้วอ่ะ
เออ เออ
เหรอไม่ได้เหรอ
เอาไม่ได้ โรคจิตอ่ะน้องโรคจิตอ่ะ
น้องด่ากูซะแล้วอ่ะ อ่ะโอเคงั้นวันนี้ขอขอบคุณน้องชมพูมากๆเดี๋ยวรบกวนน้องชมพูฝากช่องทางการติดตามอีกสักหนึ่งรอบครับ
ติดต่อเราคลิกลิงก์ใต้คลิป